เหลือ3แมตช์ จะหวังขึ้นชั้นเลย มีความหวังขนาดไหน
ไอ้มันก็ เป็นไปได้ครับก็ถามว่าหวังไหมมันก็หวังแหละขึ้นชั้นเลยไม่ต้องไปเพย์ออฟนะครับแต่ก็ต้อง ยังไงอ่ะต้องเต็มที่แล้วก็เนี่ยเราแข่ง7 วัน 8 วัน 3 แมตช์แล้วเพราะฉะนั้นต้อง ทุกคนมันก็ต้องพร้อมอ่ะไม่ใช่ เฉพาะแบบอยากขึ้นอย่างเดียวแต่ว่าถ้าทำตัว หลอกแหลกมันก็นะต้องไปด้วยกันต้องเอาให้ได้นะครับไม่ว่าจะ ขึ้นในเล็กหรือเพย์ออฟเราก็ต้องเต็มที่3แมตช์ที่เหลือครับผม
ก็ ตอนนี้มีความหวังมากเพราะว่าอยุธยากับแพร่มาตัดกันแล้วแมตช์หน้าเราเจอแพร่เนี่ย เราเป็นแมตช์สำคัญของเราเลยอ่ะที่จะขึ้นชั้นโดยอัตโนมัติหรือเปล่า
ครับ
ตอนนี้พื้นที่เพย์ออฟเนี่ยเป็นของเราแล้วล่ะ แต่ว่า แมตช์หน้าเนี่ยแมตช์สำคัญของเราเราต้อง3แต้ม
ครับก็มันพอดีแมตช์นี้มันขาดตัวหลักด้วยนะมาล่าซึ่งเป็นตัวค่อนข้างสำคัญแต่ว่าคนที่ลงไปทำหน้าที่ไม่ใช่ไม่ดีก็โอเคแต่ว่ามัน ด้วยความที่เวลาซ้อมก็ไม่มี นะมีแต่ recovery อย่างเดียวจะอะไรหนักๆใช้ แท็กติกเยอะๆมันก็ยังไม่มีเวลาเท่าไหร่แต่ก็แมตช์หน้าน่าจะพร้อมนะครับไอ้ทุกคนก็ได้กลับมาเพราะมีโทษแบนอยู่2ตัวหลัก
โอเคขอบคุณมาก
ครับ
ขอให้ขึ้นชั้นครับผม